สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาพบกับข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันในบทที่หก ชื่อเรื่องคือเปรียบเหมือนเชื้อ เป็นคำอุปมาที่อ้างอิงมาจากพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบสาม และลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ลองมาฟังกันดูนะคะ คนมีการศึกษาและมีอิทธิพลจำนวนมากเข้ามาฟังผู้เผยพระวจนะแห่งกาลิลีบางคนในกลุ่มคนเหล่านี้มองฝูงชนมากมายที่ห้อมล้อมพระคริสต์ด้วยความฉงนสนใจในขณะที่พระองค์ทรงสั่งสอนอยู่ชายฝั่งทะเล ฝูงชนมากมายเหล่านี้เป็นตัวแทนของคนทุกชนชั้นวรรณะปะปนอยู่ด้วย คนยากจน คนไม่มีการศึกษา ขอทาน สวมเสื้อผ้าขาดวิ่น หัวขโมยที่มีใบหน้าแสดงออกถึงความรู้สึกผิด คนพิการ คนเสเพล พ่อค้า และคนที่รักความสำราญ คนชั้นระดับสูงและชั้นระดับล่าง มั่งมีและยากจน ทุกคนเบียดเสียดหาที่เพื่อยืนและฟังพระวจนะของพระคริสต์ ขณะที่เหล่าบุคคลผู้มีการศึกษาเหล่านี้มองดูฝูงชนประหลาดที่ชุมนุมกันอยู่นั้น พวกเขาถามตนเองว่าแผ่นดินของพระเจ้าประกอบไปด้วยคนเหล่านี้หรือ อีกครั้งหนึ่ง พระผู้ช่วยให้รอดตรัสตอบด้วยอุปมา แผ่นดินสวรรค์เป็นเหมือนเชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอาเจือลงในแป้งสามถัง จนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด จากในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบสาม บางครั้งชาวยิวใช้เชื้อขนมปังเป็นเครื่องหมายของบาป เมื่อถึงเทศกาลปัสกา ประชาชนได้รับคำสั่งให้เอาเชื้อทั้งหมดออกจากบ้านเรือนของตน ด้วยว่าพวกเขาจะต้องขจัดบาปให้ออกจากจิตใจของพวกเขา พระคริสต์ทรงเตือนสาวกว่าท่านทั้งหลายจงระวังเชื้อของพวกฟาริสี คือความน่าซื่อใจคด ลูกาบทที่ สิบสอง ข้อหนึ่ง และอัครทูตเปาโลกล่าวถึงเชื้อเก่า ซึ่งเป็นเชื้อของความชั่ว จากหนึ่งโครินธ์บทที่ ห้า ข้อ แปด แต่ในอุปมาของพระผู้ช่วยให้รอด เชื้อใช้แทนแผ่นดินสวรรค์ เพื่ออธิบายให้เห็นถึงอำนาจแห่งการฟื้นฟูและซึมซับของพระคุณของพระเจ้า ไม่มีใครจะชั่วเกินไป ไม่มีใครจะตกต่ำเกินกว่าอำนาจของพระคุณจะช่วยได้ ทุกคนที่ยอมมอบถวายตัวเองให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ หลักการใหม่ในชีวิตจะถูกปลูกฝังลงไป พระฉายาของพระเจ้าที่สูญเสียไปจะฟื้นฟูกลับมาในมนุษย์อีกครั้ง แต่มนุษย์เปลี่ยนแปลงตัวเขาเองด้วยความตั้งใจของตนเองไม่ได้ พวกเขาไม่มีอำนาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้เชื้อมาจากภายนอกซึ่งต้องมานำนำมาผสมในแป้งก่อนการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น ดังนั้นคนบาปจึงต้องยอมรับพระคุณของพระเจ้าก่อนที่เขาจะมีความเหมาะสมสำหรับแผ่นดินแห่งสง่าราศี การศึกษาและขนบธรรมเนียมที่โลกนี้ให้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงบุตรแห่งความผิดบาปให้กลายเป็นบุตรแห่งแผ่นดินสวรรค์ได้ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงใหม่จะต้องมาจากพระเจ้า การเปลี่ยนแปลงนี้ได้มาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้น ทุกคนที่ต้องการรับความรอดไม่ว่าจะเป็นคนชั้นระดับสูงหรือชั้นระดับต่ำ คนมั่งมีหรือยากจนล้วนต้องยอมอยู่ใต้การทำงานของพลังอำนาจนี้ เชื้อที่ผสมลงในแป้งที่ทำงานจากภายในสู่ภายนอกนั้น เปรียบได้กับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ที่มาจากพระคุณของพระเจ้า ซึ่งทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิต การเปลี่ยนแปลงภายนอกอย่างเดียวไม่พอที่จะนำเราให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้า มีหลายคนพยายามเปลี่ยนแปลงด้วยการแก้ไขอุปนิสัยที่ไม่ดีอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้าง และเขาหวังว่าการทำเช่นนี้จะทำให้พวกเขากลายเป็นคริสเตียน แต่เขากำลังเริ่มต้นในทางที่ผิด งานแรกของพวกเราอยู่ที่ใจ การมีความเชื่อกับการมีความจริงอยู่ในจิตใจเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน การมีความรู้ในความจริงอย่างเดียวยังไม่พอ เราอาจจะมีสิ่งนี้ แต่ความรู้สึกนึกคิดของเราอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็ได้ จิตใจจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงและชำระให้บริสุทธิ์ บุคคลที่พยายามรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าเพียงเพราะรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ถูกกำหนดไว้ให้ทำนั้น จะไม่มีโอกาสพบความยินดีในการเชื่อฟัง เขาไม่ได้เชื่อฟัง เมื่อข้อกำหนดของพระเจ้ากลายเป็นภาระแก่เขา เพราะสิ่งนี้แทงทะลุความโน้มเอียงของมนุษย์ เราก็พอทราบว่าชีวิตนั้นไม่ใช่ชีวิตคริสเตียน ความเชื่อฟังที่แท้จริงคือผลของหลักธรรมที่มาจากภายใน มันออกมาจากการรักความชอบธรรม รักพระบัญญัติของพระเจ้า แก่นของความชอบธรรมทั้งปวง คือการซื่อสัตย์ต่อพระผู้ไถ่ของเรา สิ่งนี้จะนำเราให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเป็นสิ่งที่ถูก เพราะการกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ความจริงยิ่งใหญ่ของการกลับใจใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงให้เห็นจากพระดำรัสของพระคริสต์ที่มีต่อนิโคเดมัสว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง และที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณ อย่าประหลาดใจที่เราบอกท่านว่าพวกท่านต้องเกิดใหม่ ลมจะพัดไปที่ไหนก็พัดไปที่นั้น และท่านได้ยินเสียงลมนั้น แต่ไม่รู้ว่าลมมาจากไหนและไปที่ไหน คนที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นทุกคน จากยอห์นบทที่สามข้อ สามถึงแปด อัครทูตเปาโลกล่าวโดยการทรงดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า แต่พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา พระองค์ทรงรักเราโดยความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์ ถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิด พระองค์ยังทรงทำให้มีชีวิตอยู่ร่วมกับพระคริสต์ พวกท่านได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ และพระองค์ทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์ และทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ เพื่อว่าในยุคต่อๆไป พระองค์จะทรงสำแดงพระคุณอันอุดมเหลือล้นของพระองค์ ด้วยพระกรุณาคุณที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ในเอเฟซัสบทที่สองข้อสี่ถึงแปด เชื้อที่ซ่อนอยู่ในแป้งนั้นออกฤทธิ์อันไม่ปรากฏแก่สายตา ทำให้แป้งทั้งหมดนั้นฟูขึ้น เชื้อแห่งความจริงก็เช่นกัน จะทำงานอย่างเงียบๆ ไม่เปิดเผยและต่อเนื่องเพื่อเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณ ความโน้มเอียงตามธรรมชาติจะอ่อนตัวและอยู่ใต้การบังคับ ความคิด ความรู้สึกและเจตนารมณ์ใหม่จะถูกปลูกฝัง เกิดมาตรฐานอุปนิสัยใหม่ เป็นชีวิตแบบพระคริสต์ ความคิดเปลี่ยนแปลงไป ความสามารถต่างๆในร่างกายถูกกระตุ้นให้กระทำในแนวทางใหม่ มนุษย์ไม่ได้รับอวัยวะใหม่แต่อย่างใด แต่เป็นอวัยวะเดิมที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ จิตใต้สำนึกได้รับการกระตุ้นให้ตื่นขึ้น เราจึงรับอุปนิสัยซึ่งจะช่วยให้เราทำงานรับใช้พระเจ้าได้ คำถามที่มักเกิดขึ้นคือ ถ้าเช่นนั้น ทำไมจึงมีคนมากมายที่อ้างตนว่าเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า แต่กลับมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในถ้อยคำ ในจิตวิญญาณ และในอุปนิสัย ทำไมจึงมีคนมากมายที่ทนไม่ได้เมื่อเกิดการขัดแย้งกับจุดประสงค์และแผนการของเขา เป็นคนที่มักแสดงอารมณ์เสียออกมา และเลือกใช้ถ้อยคำที่เกรี้ยวกราด เอาแต่ใจและรุนแรงเล่า ในชีวิตของเขาเหล่านี้ยังพบว่ารักตนเองเช่นเดิม ยังคงมีความเห็นแก่ตัวเหมือนเดิม อารมณ์เสียและใช้คำรุนแรงเหมือนกับที่เห็นในหมู่ชาวโลก ยังคงมีความหยิ่งเช่นเดิม มีความโน้มเอียงไปตามธรรมชาติเหมือนเดิม ยังคงมีอุปนิสัยที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยเช่นเดิม ดูราวกับว่าพวกเขาไม่ได้รู้จักความจริงมาก่อนเลย เหตุผลก็คือ คนเหล่านี้ยังไม่ได้กลับใจใหม่ พวกเขาไม่ได้ฝังเชื้อแห่งความจริงลงในจิตใจ ทำให้เชื้อนั้นไม่มีโอกาสที่จะทำงาน ความโน้มเอียงต่อความชั่วตามธรรมชาติและตามที่สั่งสมมายังไม่ได้มอบไว้ให้อยู่ภายใต้อำนาจแห่งการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของพวกเขาเปิดเผยให้เห็นว่าพวกเขาไม่มีพระคุณของพระคริสต์ ไม่เชื่ออำนาจของพระองค์ในการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัย กำลังสนุกกันเลยนะคะ ว่าเราคงเจอคนประเภทเหล่านี้อยู่มากมายนะคะ แล้วเราก็ได้รับคำตอบแล้ว ก็หวังว่าเราจะมองดูตัวเราเองว่าเราได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราได้รับรู้ความจริงแล้ว ก็หวังว่าเราจะไม่ได้แค่รับรู้ความจริง แต่นำความจริงนั้นเข้ามาสู่จิตใจของเรา และรับการเปลี่ยนแปลงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ